悩みなんて吹っ飛んでくのさ。 Gimme gimme yes gimme gimme yes 逃げ場なくしたら Just do it go。
กะเทยสี่จังหวัด
ストレス満タンイライラマックスぶつけ先不明の消化不良で人生短しほってよ止めなんてかっちょいいセリフに
ยืนอยู่เฉยดีไหมเนี่ย
憧れてはみるけど、一人静かに悲しみ浸るなんてずるい。かっこ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปเปิดเวลให้พี่ด้วยนะ
つけなくていい約
เปิด master
束でしょ。
โปรเด็กอะ
全部半分こでこうぜ。さあ恋の魔法かけるから目を閉じ見つかえてそうちゃんだ踏み出して君が耐えられない痛みなら相手になるこの僕がすぐに蓋をしてあげるから。片声限界トラウマリミックス情緒クラクラのバランス不安定で人生短し壊すよ止めなんてかっちょいい座右の銘掲げてみるけど、心ない今夜は無理は禁止でかっこつけなくていい大声でさ堂々と笑い合う。
ตัววิทเบน นี่แม่มาเล่นเกมมาแล้ว
Buddy joined your channel.
สวัสดีครับ
ดิมไปทำอะไรไอติมบุญลูก
ไม่ได้ทำ
ไปทำอะไร
เขามาขอซื้อแรงพี่
อ๋อ
เคยขายให้แบบเป็นยศวอแล้วอ่ะแล้วทำไมมันเหลือแรงสามไม่รู้
ใครแรงสาม
<laughs> ตินวอลโล่ครับ เมื่อกี้มันถามมาถามซื้อแรงอ่ะ
อ๋อหรือว่าดิมเหลียแรงสาม
<laughs> มันต้องแรงสี่ก่อนพี่ถึงจะปั๊มกับแรงเก้าได้
มันไม่ค่อยเท่ว่ะ พวกแรงๆอ่ะ
ครับ
ปั๊มยศอารีนา
เดี๋ยวว่างๆว่าจะไปปั๊มอยู่แบบยศเท่ๆยศอารีนาเท่กว่าเยอะ
เอายศจ่าพี่ใช่ไหมครับ
อยากสามขีดแล้ว
จะเอาแบบเป็นจุดๆๆๆน่ะเท่เท่สุด อ้าวมอนกระเด็น <laughs> ยิงไม่โดน วันนี้ครับโอ้โห strength 40 wisdom 40
โอ้ยได้ตังค์100 เปอร์ซะงั้น
อ้าวได้กลาง100 เปอร์ทั้งนั้น
ไม่หาหรอกขี้เกียจ ดูการ์ตูนดีกว่า
เอากูเด็กพี่เบเวล
อ่า
กูว่าแล้วเลข4เอาเลข1ได้ผลเว้ยแว่นขยายกู <laughs> แว่นขยายกูได้ผล เดี๋ยว 8 อันเห็นไหมของพี่แว่นขยายพี่ไปซื้อมา20
โอ้อด
อัน
เอามาแบ่งเลย
แว่นขยายได้ผลเว้ย กดดูก็เจอเลยกดแม่งให้หมดเลยเรียงกันนะ
เซิร์ฟเกาหลีไอ้นั่นมันใส่ทอง62แน่เลยอะ
ออกอีกแล้วกล่องแรกรอบ2
เพราะว่า skill ดาบนั่น แสนนึงแน่
รอบแรกก็ออก
แม่งเวอร์ตอนแรกนึกว่าตาฝาด
เมื่อเช้าผมเห็น บินมาหัว
คล้ายๆกับอินช็อตนี่แหละอินช็อตของแรงเจอร์นี่แหละทีเดียวตาย เป็นบุคคลแบบสะใจนะงี้แบบมี skill เดียวตายอ่ะ
แต่ เดดเอนเจอร์เหมือนจะไม่ได้ใช้ Attack Speed นะแต่จะใช้อย่างอื่นไม่รู้จำไม่ได้ต้อง
ชอบ เดี๋ยวต้องไปดูใหม่ ต้องเข้าญี่ปุ่นมา
เดี๋ยวมีบอร์ด ของซิงแท็บ
ไอตัวนี้อมตะเยอะ
แต่พูดถึงไอ้จ็อกเกอร์อะวันนั้นเห็น GM Earth พูดว่าอะไรวะเวลา ulti มันจะเป็นตอนกลางคืนแล้ววิ่งไปวิ่งมาเร็วๆอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
คล้ายๆในหนังนั่นแหละหนังการ์ตูน ที่พี่ชอบเรื่องหนึ่งกลางคืนวิ่งไปวิ่งมา
อยากเห็นไม่ใช่
โอ้ยตั้งนานไม่มาอยู่ข้างหลัง
เหมียวว่ามันน่าจะ โหดแน่เลยเพราะว่า มัน
ไออาชีพเนี่ยดาบคู่ซากุระเนี่ย มันหุบไว้มันไม่ให้ใครรู้
ไม่ไออาชีพในจ็อกเกอร์
ไม่อาชีพนี้มันก็หุบไว้
ตัววีเต็ดมันมีสี่สาย
มันไม่ให้ใครรู้ พอถึงเวลาแม่งเอามาเลยวันที่13อ่ะ
เออนึกว่าผมนึกว่ามันจะมาหลังปืนอย่างนี้
มันฟอร์มมาผู้หญิง9คนมาเฉยมันไม่บอกเรามันไม่เหมือนไอ้ดาบใหญ่ดาบใหญ่มันบอกเป็นเดือนว่าจะมาอาชีพใหม่อย่างเงี้ย แต่อาชีพนี้แม่งหุบ
อาชีพไหนที่มันแบบน่าสนุกมันจะมา
เหมือนว่ามันจะไพ่อะ
ใช่ใช่มันจะแบบเซอร์ไพรส์อะ
มันหุบ มันไม่ให้ใครรู้มันหุบ
มอนมันต่อยใครวะเนี่ย
นี่ไงมันมีม่อนบักอยู่ตรงเนี้ยสองตัว
บอส ลูกสองยังไม่ร่วงเลยตายซะละ
ลุงมาพันตะเกา
หัก
พอไป
เวลเลย
พี่ไม่ว่าแต่ถ้าหักอย่างอื่นน่ะพี่โกรธ
หักคอไปเหมียวก็นั่งร้องไห้อีกอะ
มาพันตะเกาเวลเลย
ไม่อ่านตอนเย็นนะพาลุงเวลด้วย
พาผมเวลก่อนนะให้20เลย กำลังห้าอยู่เลย
ปากต้นคิดกินเด็กเหรอ
เล่นทุกอาชีพอะ
กินเด็กก็จะนี่
จนกว่าจะหาอาชีพที่เหมาะกับตัวเองได้
ไม่อาชีพนี้พี่จริงจังนะอัน
ใช่เหรอจริงกินเด็กก็เจ๋วจริงอะ
ยังลุงอะผมว่าไปเล่น Berserk เถอะ บ้าพลังลุง
Berserk อ่ะพี่ที่แรกจะเล่นแล้วตั้งชื่อว่าดาบข้ามมังกร
โอ้
เวลได้แค่7 หรือ 8นี่แหละเลิกเลยไม่เอา
เล่นยาก
แต่ตายนี้ไม่ชอบ
เจมอะไรพี่
ที่ไหน
ผู้ชายเล่นตัวผู้หญิงนี่น่าสงสัย
อ้าวโหนี่โดนหลายคนเลยนะ
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
กระทบ
มันไม่มีตัวผู้ชายให้เล่นอ่ะ
ม
ผู้ชายไม่โหีด
ผู้ชายเยอะแยะ
สเกลไงโหดที่สุดแล้วตัวผู้ชายอะสเกลอะ
แต่ถ้าให้ชอบนะถ้ามันมาครบทุกอาชีพอ่ะพี่ชอบปืนนะ
เออปืนอะอันตีอย่างเท่อะลุงยิงแบบหลบไม่พ้นอะ
ผมชอบว่าปืนอยู่แล้ว
แต่ Ranger พี่ก็ชอบ
แชโดว์ดูแล้วจะเล่น
มันเข้ากับพี่ดีว่ะยิงนัดเดียวอ่ะ
เออ
เอาอาชีพปืนมา
ปืนมาเออรอปืน
อันรอปืนเลยอันอย่าเพิ่งเวลเกา
อัน สุดยอด
มาใครใส่ไว้กับกัน
จะเอาไงลุงมาซื้อผมเวลหน่อยดิ
ตอนเย็นน่ะ
ตอนเย็นน่ะ
เอาให้ได้30ให้ได้นะ เดี๋ยวเลิกงานมา
ลุงมาช่วยผมก่อนเลย ยังไม่เสร็จเลย
ฝนนะเวล37แล้วพี่ต้อมเฮ้
พอดีเลยพี่ต้อมผมก็ 23ละ
โอ้โห แซงกันหมดแล้วแล้วเปาอ่ะ
23ผมไม่รีบ
เออพี่ปอใช่เราไม่
เออ23นี่ก็พอเท่าเรานี่แหละ
ดีกว่า เราพี่ดีกว่า
นี่ ก็ดูอารมณ์ตอนเย็นก่อนถ้าเซ็งๆก็เดี๋ยวดูการ์ตูนเหมือนเมื่อวาน
ไปเลยลุงงั้นไปเลยลุง
ใช่พี่ ทุกวันผมเริ่ม23ปุ๊บผม บอกพวกไปกินข้าวหนีกินข้าวเลย
งั้นลุงไปเลยนะไอ้เต็งๆเห็นลุงไปเลยนะ
เหมียววิ่งตีอะไรอ่ะ
กำลังจะวิ่งไปตีนั่นแหละเลยหยุด
เห็นตัวเหมียวแล้วตลกอ่ะไม่รู้ตีอะไร
กระเด็นกระเด็น
กระเด็น
โดนฟืดอมตะ นี่ฟืดอมตะนะใช่ไหม
ลงไปสักสองลูกไม่รอด
สองอันนี้รอบนี้2,000
เฮ้ยมีคนขายเคียวทอง ยังไม่ถึงไปซื้อ
อยากได้เกียว54มากกว่า
เออเคียว54ไอ้เคียวทอง50ก็อยากได้ เคียวทอง50ไอ้ดำ
ว่าจะทำธนูทองอยู่
ขอให้มันทำไม่ได้
จะทำทีเดียว10 ครั้งเลย
โอ้โหลุงถ้าติดมานะ
ยังไงก็ติดอ่ะทีเดียว10 ครั้งอ่ะ
ไม่ติดราคามันก็ไม่ติด
โอ้ถ้าไม่ติดกูจะถล่ม GM เลย
โอ้โห โดนกับดักโอ้ยโดนแล้ว ถล่ม GM ไปสำนักงานเขาสำนักงานเขาอยู่ที่ไหนผมไม่ดูเลย
กรุงเทพครับกรุงเทพ
ทำไมถึงไม่รู้โอ้โห
เอออยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน อยู่กรุงเทพแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
มอนบินได้
เฮ้ยไหน เฮ้ยมันตกไหลชาไปโอ้มันชอบไหลชาเม็ด โอ้ย อะไร
เอามาไอ้อ้วนกูจะยิงไข่แตก
หื่นได้หื่นไม่เปลี่ยน
ไข่แตกมึงเป้ากางเกงแตก
หุ่นพันเลยนะ
ลุงนี่หื่นไม่เปลี่ยนแปลง
ของไข่เลย อยากจะกระโดดจูบมันสักฟอดแต่ก็ทำไม่ได้
จูบใคร
ถูกใคร
จูบใครอ่ะ
เกรียนไงเกรียน
จูบหมาเหรอ
โอ้โห
จูบหมา
โอ้ถล่มคิวไป3-0 รอบเลยไอ้เคียวแม่งเล่นอ่อนจริง
ดูเขาตั้งท่า
เจอโดนตื้อไป
คอหักสไลเยอร์ตั้งท่าแบบคอหักหัก
โอ้สเลเยอร์เจอพีพีปวดหัวเลย
ยิง
<laughs> จริงๆเหมือนคอคนคอหักอ่ะ
เออแบบพุ่งมามันก็อะไรไม่รู้
ไอ้เจอพีพีจะยิงคอให้ขาดเลย
อ๋อตอนที่มันยืนนะ
<laughs> คอจะหักอยู่แล้ว
ตอนที่มันยืนนะ
เอาเฮ้ยมอนไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเหนือโบอะไรวะ
อะไรเอาอะไรมาเนี่ย
อะไร
ปูนไง ตลก
เกี่ยวเป็นแม่สีเมื่อวานบอด
อะเอะอะก็จูบ
กา
เอะ
โอ้ย
เอาเกียว
ต้องแปลกใจแล้วเหมียวบ้าการ์ตูน
โอ้ย
การ์ตูนเน็ตเวิร์ก
อย่ามาสิงร่างพี่ก็แล้วกัน
เอส คุณดาการ์ตูนที่ดูนะ SAO มันเสร็จแล้ว
SAOB มันว่า
ไม่มันทำการ์ตูนมันไม่น่ารักไง
โอ้ยสัตว์แม่งวิ่งวิ่งวิ่ง
มันจะวิ่งอะไรนักหนาวะ
เออโอ้ยไม่ออก skill ไม่ได้
ไอ้
ไอ้อ้วนไอ้ฮาเนี่ย
ไม่นายพิงยงนี่มันออกแนวหื่น
แม่งสองที
วิ่งอะไรนักหนาวะมาราธอนเนี่ย
อะไรหื่นนะดี
วิ่งมาราธอนมาออก skill ไม่ได้เลย
ไม่นายพิงยงเนี่ยออกแนวหื่น
จะยิงอยู่แล้ว ติด
โอ้เสียงลูกหัวเราะ
จริงครับหน่อย
ไอ้ ไหนเนี่ยคนเต็มยังเลย
เอากระเด็นเหรอ
ลุงคนเต็มยัง
เต็มแล้ว
โอเค
มีเปา มีโฟกมีเหมียวแล้วก็ คนที่เท่คนหนึ่ง
ทุย
<laughs>
ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยโว้
เท่ไหมเท่ไหม skill เดียวเอามันตาย
อาจจะไปปลุกลุงเล่นดีกว่า
มาเลยอ่านมาเลยหมูห่อ
พี่เปาไป
มา มีอยู่คนเดียวที่เป็นผมมาอ่านมา
เดี๋ยวเจอแรงเดี๋ยวเจอแรงเจ็ดค่า จะได้สมยังไง
อะไรลุงอะไรพี่เปาตอนเอาโดนตบข้าผมไม่เจ็บ
เบาเบาโอ้ยอันมาเดี๋ยวเจอคนกากๆอย่างลุงฆ่า
โอ้โหลุงอันตี
มาเดี๋ยวคนกากๆอย่างลุงไงจะฆ่าให้ดู
เลิกแล้วไปแล้วลุงอันตีไม่ไปแล้วเลิก
ไปดูนะอินสัตจะแข็งไหม
มอนแรงมันเลย
เฮ้ย
มันไม่โดนว่ะ
ตาย
เด็กอายุเท่าไหร่
ตกไหมตกไหม
ไปไหนอะอยู่ไหนอะของ
ยังไม่ได้บูไปเลย
เนี่ยอยู่นี่
กำลังพิมพ์ชื่ออยู่ที่ดอทไปลง
โอ้ยใครได้วะโอ้นี่ว่าได้แต่
โอ้มันไม่ตกแหวนน้ำเงินบ้าง
เอามาตีตูดอันดิ
อ่ะ อะไรลุงอย่าโดนผมหน้าในทีมพอแล้วนะ
มาเดี๋ยวเจอคนกากๆอย่างลุงฆ่ามา
เฮ้ยลุงไอผักที่ไอผักฟ้าเนี่ยขาย
ตามไม่อ้วนอีกมันเจ็บไข่ยิงไข่มัน
ฟักอยู่
0,000เลยอ่ะ
พันแน่นอน
ยิงที0,000
เดี๋ยวยืนดูก่อนยืนดูเป้ามันก่อนโอ้ยแตกหมดแล้ว
อะไรแตก
ยินดูไข่
อะไร
อะไรแตก โอ้
โอ้ย
พูดอะไรเป็นนัยยะ มาก
ของพี่เลขสอง
ไม่ออก
อ้าวไม่ออก ไม่ลุ้น
ตายไป180,000เลยที่ดอก โอ้พี่ดีมเยสามเอาพี่เดียมแหลก
ใครไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยมีหลุด
ยิ้มเงียบอย่างนี้พี่จีบกับเธอต่อแล้วเหรอเนี่ยยังไงแล้วเนี่ย
พี่ดีมเป็นเซเลมูน
เออวันนั้นเห็นบอกกระเทยมาจีบอะไรใน
แต่เธอไม่จีบใคร
เอ้ยอะไรนะ
จีบใคร
กระเทยจีบใคร
จีบใคร
ไม่ใช่ไปโม่กันเลย
จีบ ดีไอ้ดีมาไปจีบกระเทย
อะไรเซเลมูนเขียนก่อนอะไรเซเลมูน
เรียกกระเทยจีบ
เลิก